ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ กับสำหรับคลิปนี้กาสีบ่มาเว้าเรื่องขายงัวด้วยครับพี่น้องครับกาสีมาแนะนำเคล็ดลับ เฮ็ดจังไดคนพื้นที่น้อย เลี้ยงงัวให้มันอ้วนไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับเคล็ดลับของทางคอกด้วยครับพี่น้องครับกับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ อ่า ตอนเช้านี่ครับพี่น้องครับสำหรับคนพื้นที่หน่อยนะสำหรับสำหรับคอกผมครับ พื้นที่หน่อยพื้นที่บ่หลายตอนเช้าก่อนเจ็ดโมงเช้านี่หรือว่า ช่วงปล่อยงัวช่วงยามมื้อเช้านี่ครับผมสิปล่อยออกมาประมาณเจ็ดโมงครับ เรากะ ห้าโมงเช้านี่ อ่าพอเราเพิ่นย่างขึ้นไปกินน้ำเองอยู่เทิงเอ่อหัวสวนเนาะถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาว่าเอิ้นว่าหัวสวนย่างไปกินน้ำเองนี่ผมสิออกมาปิดสวนไว้ให้เพิ่นอยู่ต่อพื้นที่ในห่มแหมครับพี่น้องครับให้เพิ่นได้นอนได้พักผ่อนเพราะว่าผมสังเกต งัวที่เอามาเลี้ยงหรือว่างัวที่นำมาขายนี่ครับ ช่วง ช่วงอ่า เที่ยงไปหา บ่ายสามนี่เพิ่นสิบ่เล็มหญ้าครับเพิ่นสิย่างหาตัวห่มครับบัดนี้ผมก็เลย อ่า ลองทดลองเบิ่งว่าถ้าเพิ่นย่างเข้าไปกินน้ำปึ๊บนี่ผมสิปิดหัวไว้ หม่องมีลมไม้ลมไม้หลายๆครับห่มไม้ยูคาห่มไม้ขี้เหล็กเพิ่นก็สินอนของเพิ่นครับบัดนี้ บัดนี้ผมออกมา สังเกตว่าช่วงบ่ายเพิ่นสิกินยามไหนครับพี่น้องครับงัวนี่ส่วนมากช่วงบ่ายนี่ บ่ายสามครับกำลังดีครับเพิ่นสิออกหาเล็มครับพี่น้องครับเล็มนั่นเล็มนี่ กะพอเราบ่ายสามปึ๊บผมก็สิมาเปิดหัวหมองพุ่นครับขึ้นไปสูงๆครับเปิดหัวหมองคอกงัวครับ เปิดหัวมาให้เพิ่นเล็ม ขอให้เพิ่นมีพื้นที่ย่างกับได้เล็มเนี่ยกินแน่นอนแน่นี่ ผมว่าอ้วนไว้ก็กินหญ้าได้หลายครับผมสังเกต งัวน้องสาวผมครับขนาด กินหญ้าบ่ขาดแต่ว่าเป็นงัวขังคอกคอกก็ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าก็ถือว่าขังคอกครับ กินหญ้าบ่ขาดกินข้าวโพดบ่ขาดแต่ว่ามาเปรียบเทียบกับงัวผมเอาของผมมาเลี้ยงนี่ออกมาปล่อยจังซี่นี่งัวผมอ้วนกว่าสุขภาพดีกว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับแข็งแรงกว่าเพราะว่างัวได้ย่างได้ออกกำลังกายแล้วก็อีกอย่าง งัวอารมณ์ดีครับจับใบได้ทุกตัวครับงัวฟึดงัวฟัดถ้ามาอยู่น้ำผมนี่ถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่ งัวเสียอารมณ์ดีงัวบ่เฉียดครับพี่น้องครับต่างกันจากงัวน้องสาวผมครับอันนี้ผมเปรียบเทียบแบบว่า เป็นจริงเลยครับพี่น้องครับงัวน้องสาวผมนี่ถ้าปล่อยออกมานี่หาแต้องมองเรียน เพราะถ้าเราดึงเสียกอะฟึดกับฟัดครับพี่น้องครับเราเป็นงัวตื่นตกใจครับพี่น้องครับ งัวชุดนี้ที่ผมเอามาเลี้ยงหรือว่างัวที่เอามาขายนี่ครับพี่น้องครับ บางเมื่อผมมาเปิดเพลงร้องเพลงคาราโอเกะเล่นนี่ก็บ่มีตื่นบ่มีหยัง ย่างกินอยู่หั่นล่ะฟังเพลงเสยครับพี่น้องครับบ่มีตื่นบ่มีตกใจครับ นี่ครับผมนึงฝากเป็นแนวทาง เกษตรกร คนที่พื้นที่น้อยแต่ว่าอยากได้งัวไปเลี้ยงซื้องัวจอยงัวโค้งงัวแม่ลูกไปอยากให้มันอ้วนไว้เนี่ยครับผมแนะนำเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ว่าลองเห็นเมืองครับสมมติสมมติว่าพื้นที่ท่านเนี่ยเอาประมาณเครื่องไรเนาะ เครื่องไรจังซี่ ท่านลอง บ่ต้องผูกเพิ่นครับ ปล่อยให้เพิ่น ย่างให้เพิ่นเลี้ยมมีหยังอยู่ในหันแหละครับพี่น้องครับถ้ามีอาหารก็ เอาใส่ไว้ให้เพิ่นกินเองครับ แล้วก็ถ้าอยากเห็นเป็นเสียกก็เหี่ยเสียกไว้จังซี่ครับพี่น้องครับเหี่ยเสียกไว้ มันยังเป็นเสียกครับพี่น้องครับอันนี้ ที่เหี่ยเสียกไว้นี่ ให้มันเป็นเสียกให้มันเจงเสียกครับภาษาชาวบ้านว่าให้มันเจงเสียกให้มันคุ้นเสียกครับพี่น้อง ผมผมถึงบ่แก่เข้าออกที่จริงแก่เข้าออกก็ได้เด้อครับพี่น้องครับมันก็บ่หนีไปไสครับแต่ว่าอยากเห็นเป็นเสียก เวลา ส่งมอบให้ เอฟ ซี ก็ มันก็สิเป็นเสียกไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ บางโตไปซื้อมาเนาะครับพี่น้องครับบางโตนี่ เป็นงัวสนเข้าแล้วปล่อยฝูงปล่อยกินไปเลย ดื้อก็มีจับบ่ได้ก็มีแต่ว่ามาอยู่นี่ผมก็เอาเหี้ยเสียกไว้แล้วก็ ยังมาเลี้ยงก็ให้ข้าวโพดให้ห้ำล้อตัวใดมันดื้อนี่ผมเอาห้ำใส่มือให้มันเลียเลยครับ เลียบ่เกินสองแรงเนาะคุณเฮาเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ก็เป็นงัวจับได้บายได้นี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนพื้นที่น้อย แล้วก็อีกอย่างครับพี่น้องครับก็มีข่าวดี สำหรับเกษตรกร คนเลี้ยงงัวไทยเนาะครับพี่น้องครับ ก็มีข่าวดีทั้ง อ่าภาครัฐเพิ่นก็ออกมาสนับสนุนคนเลี้ยงงัวพื้นเมืองหลายครับเดี๋ยวนี้ครับ อ่า เลี้ยงอ้วน เลี้ยงนี่ก็เป็นงัวส่งออกงัวเนี่ยได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่า ถ้าสิเปรียบเทียบกันนี่ครับพี่น้องครับ เนื้องัวไทยนี่เป็นที่ต้องการสูงครับเนื้องัวไทยหอมอร่อยเนาะถ้าบ้านเฮาก็ว่า โอ้เนื้องัวไทยนี่หอมครับ มันหอมก็งัวบามันพุ่นล่ะครับพี่น้องครับหอมเป็นได้กินเนื้อแน่นเนื้อบ่แหลวบ่ฉิวครับพี่น้องครับเนื้องัวไทยครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้ออกมาสนับสนุนงัวไทยให้มีชีวิตชีวาอีกเทียกกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนร่วม เจ้าหน้าที่รัฐเนาะเพิ่นได้ออกมาสนับสนุนก็ดีใจนำอยู่ครับพี่น้องครับดีใจนำเกษตรกรผู้ที่สิเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ เพราะว่าเลี้ยงงัวจังไหนมันก็บ่ตันครับพี่น้องครับ อันนี้คือขอแนะนำดีๆ ของผมแหละครับพี่น้องครับของทางช่องเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผมก็เลี้ยงมา ห้าปีนี้แหละครับพี่น้องครับ จากบ่มีหยัง ผมเลี้ยงงัวมาผมก็พอได้อยู่ได้กิน บางที่ขายงัว บ่ออกหรือว่าขายได้กำไรหน่อยผมก็หมุนงัวผมออก คือว่ามันต่อยอดได้ไหมครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่แม่นว่าสิไปเลี้ยง ปีหนึ่ง เราก็อยากขายได้ครับพี่น้องครับปีหนึ่งท่านได้เป็นหยังเด้ถ้าท่านเลี้ยงได้ สองปีบวกอะ จังไดท่านก็ เห็นเห็นสิ่งที่มันได้ครับพี่น้องครับเห็นสิ่งที่มันได้หม่องไหนหม่องว่า มันออกแม่แพร่ลูกขายตัวลูกมันก็ได้ขายตัวแม่มันก็ได้เฮาก็เอาเงินมาหมุนพอจะเลี้ยงลูกมันได้ลูกอีกก็ขายไปเรื่อยๆจังซี่ไหมครับยามเดือดร้อนไหมครับนี่ครับมันดีหม่องนี้ครับถ้าเลี้ยงได้เอาสามปีครับพี่น้องครับสามปี เห็นผลแท้ ท่านขายตัวลูกมันก็ได้ครับขายตามกลไกของตลาดละมันสิถือสิแพงก็ขายขายเรือบ่แม่นว่าเฮาขายหมดมันก็เหลือแม่พันธุ์อยู่คือเก่ามันก็ออกลูกได้อีกครับพี่น้องครับ งัวนี่ อยู่คอกผมเนาะอย่างคลิปแรกๆถ้า เอฟ ซี ติดตามผมนี่ก็สิฮู้จักว่างัวแม่กกแม่เข้าผมนี่ ลูกตัวที่สิบสามครับพี่น้องครับลูกตัวที่สิบสาม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ท้องอีกตัวที่สิบสี่ในท้องครับพี่น้องครับ งัวแม่กกแม่เข้าของอีพอของน้องสาวผมอยู่ในเฮียนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมถึงว่างัวนี่ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ เลี้ยง ให้เพิ่นอารมณ์ดีนี่เพิ่นสามารถมีลูกได้หลายครับพี่น้องครับบ่แม่นว่า โอ้ถ้าว่าลูกสามลูกสี่เฒ่าผมว่าบ่เฒ่าเด้ครับพี่น้องครับมันอยู่อยู่กับน้ำเลี้ยงเนาะครับ ถ้าเลี้ยงดีมีพื้นที่เพิ่นย่างนี่โอ้ยมีลูกได้หลาย นี่ครับ จังตัวนี้กะ นี่ครับ ลูกสามลูกสี่ในท้อง งัว งัวแม่รักผมที่ออกมาอยู่คอกตรงหน้าครับแม่คำคุณ เลี้ยงได้สองปีนี่แหละครับพี่น้องครับเนี่ยผมขายลูกคนไปแล้วลูกผู้ เหลือนี่ก็เป็นกำไรแล้วครับแล้วก็ท้องอีกสองเดือนครับพี่น้องครับ มาใหม่ๆเพิ่นก็บ่ให้จับคือกันครับ เพราะผมบ่ได้เลี้ยงเพิ่นตั้งแต่น้อยงัวตัวนี้ครับบ่คือตัวหัวโล้นเลี้ยงตั้งแต่น้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมว่า ผมเห็นลูกมันแหละครับลูกผู้มันตัวใหญ่ดีเนี่ยครับการเรียกซื้องัวบางที่ก็แต่ดี ซื้อนี่ก็ เมืองราคาเมืองความเป็นไปได้นะครับพี่น้องครับว่า เออเฮาซื้อซ้ำนี่เฮาเลี้ยงปึ๊บ ขายลูกมันออกเหลือทุนแม่มันหน่อยๆบัดนี้แม่มันท้องเฮ็ดจังไดเฮาก็มีกำไรไหมครับพี่น้องครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่แนะนำคนทุนหน่อยครับพี่น้องครับอย่าเสือไปเรียนตำของแพงเลยครับ ถ้าเรียนตำของแพงนี่ บัดนี้ช่วงจังหวะเฮาซื้อช่วงมันแพงบัดนี้ช่วงมันถือเฮาเดือดร้อนเงินเฮาจะขายเฮาสิเก็บตัวครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเฮาเลี้ยง พูดถึงเนาะเป็นแนวทางนะครับถ้าเลี้ยงงัวไทย โคมแม่ลูก หมื่นปลายสองหมื่นกว่าหรือว่าบ่ถึงสามหมื่นนี่ได้โคมแม่ลูกไปเลี้ยงเนี่ย มันสิสำบายไหมครับพี่น้องครับสำบายหม่องเวลาเฮาขายเฮาหยังเนี่ย มันสิง่ายครับขายตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้ มันก็สิเหลือทุนหน่อยจังซี่ก็มันมีลูกอีกก็ต้องขายอีกไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับแนะนำมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับ เกษตรกรคนทุนหน่อยอยากมีงัวเลี้ยงสำหรับ อ่าเมื่อเลี้ยงนี่ก็สิไปจับงัวก็สิบ่รู้ว่า ได้มาจากโตเนาะครับพอดีก็ต้องไปคุยกันหน้าคอกกันครับพอดีนายหน้าโทรมาให้ไปซื้องัว ทั้งงัวแม่ท้องแม่ลูกครับพี่น้องครับ ถ้าได้ราคากันก็จังสิเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องครับฝากติดตามผลงานทางช่องน้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องที่บ่ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปัน อยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้องครับให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ